มีคนเปิดบิลกับเราแค่ สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ตอนนี้ผ่านทริปเกาหลีหลายคนมากค่ะ แล้วกำไรอาทิตย์เดียวนะคะ สี่พัน ห้าพัน เยอะมากค่ะ ไม่เชื่อไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบทำนะคะ เราไม่รีบนะคะ มันนานๆมันมีทีนะคะ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่คุณตัดสินใจชาติหน้าแล้วบอกว่าจะโปรนี้ไม่ไม่มีให้นะคะผม ชาติหน้าไม่มีนะคะผมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่ทำกับเราเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่กันบ้าง นะ อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ค่ะ คุณโชติกาโอเคค่ะลูก อ่ะ กรุณาไปแหกทางส่องได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่นะคะกำไรอาทิตย์เดียว หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท อันนี้กำไรอาทิตย์เดียวนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาท ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายนะคะ ขายของออนไลน์ที่ขยายตลาดได้ สนใจลงชื่อไว้ตรงนี้นะคะ นึกไม่ออกแม่แนะนำทีมหน่อยทักไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตาค่ะ หรือสมัครผ่านตัวแทนที่ฝากร้านได้เลยนะคะ ยังไงคุณโอนเงินเข้าบริษัท Teacher สิตาอยู่แล้วนะคะ รับประกันว่าได้ของชัวร์นะคะ ของนี้จัดส่งหลังปีใหม่ไม่เกินวันที่ เจ็ด ประเทศไทยได้รับสินค้าเลยจ้ะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ได้รับสินค้าเลยจ้ะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ได้รับสินค้าเลยจ้ะ อันนี้อาทิตย์เดียวนะคะ สองหมื่นสี่ร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ อันนี้นะคะคุณน้ำผึ้งนะคะ สองหมื่นห้าร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ อ่า อันนี้ใครนี้ เดี๋ยวนะ ครูบอสกุยาภานะคะ อ่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบหก บาทนะคะ อาทิตย์เดียวนะคะ สนใจร่วมงานลงชื่อตรงนี้เลยนะคะ คนจริงพูดจริงนะคะ อันนี้นะคะ สาวสวยของเรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท เห็นไหมว่าสมัครไม่เยอะแต่ก็รวยได้นะคะ อันนี้ยุพานะคะกำไรนะคะ เท่าไหร่เนี่ย หกพันเก้าร้อยหกสิบแปด บาทนะคะครูมองผ่านกล้องต้องขออภัยด้วยนะคะ มองชื่อใครไม่ชัด คุณวีระวิภานะคะ อาทิตย์เดียว หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาทค่ะโอ้ยทำกับแม่รวยนะ รวยยันเงาลูกนะคะ อ่าโค้ดมดนะคะ สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ เออ นะคะ โค้ดหมวยนะคะ อาทิตย์เดียว ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ อันนี้อาทิตย์เดียวนะคะ บอสคุณนับตัง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ อันนี้เอ่อพยาบาลสาวสวยนะคะ พอลลี่นะคะ สามหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า บาท สนใจร่วมงานลงชื่อตรงนี้นะคะ สี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท คุณติดตามไม่ได้รวยขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณอยากรวยคุณมาทำกับเรานะคะ ระบบเราสร้างรวยได้จริงนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ไม่เอ่ยชื่อ ขออภัยด้วยนะ บางคนไม่มีชื่อนะ ครูวิภาพรอาทิตย์เดียวนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ บอสคุยางอาทิตย์เดียว สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ นะ สนใจร่วมงานลงชื่อตรงนี้เลยนะคะ ครูศิริรักษ์หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะ เก้าพัน สามร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ ครูหนุ่งหนิงนะคะ อาทิตย์เดียว หกหมื่นสี่พัน หกร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ บอสคูปา ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ ครูพินนะคะอาทิตย์เดียว สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายเราดึงข้อดีของเครือข่ายมานะคะ แต่เราทำเป็นออนไลน์นะ ขยายในยุค ห้าจี ขายของออนไลน์ธรรมดาไม่ปังแล้วจ้ะยุค ห้าจี นะคะ ไม่ว่าใครนะคะทั้งทุกแบรนด์หลายแบรนด์ต้องมาทำกับเราแน่นอน เพราะเรามีระบบเดียวที่เป็นระบบอัจฉริยะนะคะ สอนด้วยการตลาดระดับโลกนะคะครูแอนนะคะ สี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ ครูมิมนะคะ อาทิตย์เดียว สองหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เมื่อกี้คนหมดพูดไปแล้วเนาะอ่ะครูเสส้มอาทิตย์เดียวนะคะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ ครูเอี่ยวสุริรัตน์นะคะแม่ค้าส้มตำนะคะ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอาทิตย์เดียวนะคะ อ่ะแม่ลูกอ่อนค่ะ ลูกยังไม่ถึงเดือนเลยนะครูกิฟต์นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะคะ ครูออนสุภาวันนะคะ จากอดีตพนักงานเงินเดือนห้าหมื่นนะคะ เจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด บาทที่คุณที่ครูอ่านทั้งหมดคือรายได้อาทิตย์เดียวนะคะอ่ะครบละ นะคะมีคนที่ยังไม่ได้ลงด้วยนะคะดังนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจค่ะ วันนี้นะคะเซตที่ครูบอกเซตโปรโมชั่นนะเซตเล็กนี้มีจำนวนจำกัดมากค่ะ ถ้าคุณอยากจะได้สินค้าสโตน และที่สำคัญค่ะ ได้ลงระบบด้วยคุ้มมาก